สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Cash Giraffe นะครับตัวนี้เนี่ยผมเปิดเข้าดูคร่าวๆเนี่ย อ่าตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะถอนเข้าเฉพาะ Paypal นะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเก้า อ่ากรกฎาคมนะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยสองอาทิตย์นะเฮ้ยเกือบเดือนหนึ่งแล้วละก็ถือว่าเร็วนะครับวันนี้วันที่ สิบสี่เอ้ยสิบห้าละวันนี้ผมอัดคลิปนะครับ ก็ถือว่า เฮ้ยมียอดดาวน์โหลดเยอะนะ หนึ่งแสน ครั้งนะครับ ก็ตามนี้อ่ะโอเคก็เข้าไปดูในส่วนของแอปนะครับอันนี้เนี่ยผมดูรายละเอียดแล้วรู้สึกว่ามันจ่ายนะสำหรับแอปนี้นะครับคือผมเล่นแอป แนวเดียวกันเนี่ยประมาณสิบกว่าแอปละ อ่ะตัวนี้เนี่ยสมัครใหม่นะครับจะได้คะแนนฟรีๆก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็เราโหลดแอปพวกนี้นะครับแล้วก็เปิดใช้งานแต่ว่าตัว TikTok นี้รู้สึกว่ามันเวลาเราคลิกเข้าโหลดเนี่ยมันจะเป็น อ่ะ มันเหมือนกับเอ่อมันไม่รองรับนะครับเนี่ย อ่ะตัวนี้ก็เลยงงเหมือนกันอ่ะก็ประมาณนี้ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยมันได้นะครับก็แอปพวกนี้นะก็คือเล่นหนึ่งนาทีมันจะรับคะแนนสองคะแนนนะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยหนึ่ง หนึ่งนาทีก็ได้สามคะแนนนะครับสามเพชร ตัวนี้ในส่วนของการถอนขั้นต่ำอยู่ที่ อ่าสามเอ้ย ยี่สิบเซนนะ อ่ะยี่สิบเซนนะครับหรือว่าใช้คะแนนอยู่ที่ สองพัน อ่า สองพัน เพชรนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ถอนได้จริงนะครับเอ่อคือแนวเดียวกันพวกนี้เนี่ยคือมันจ่าย อ่ะแค่เราโหลดแอปมาแล้วก็เปิดใช้งานตัวนี้เนี่ยผมโหลดมา อ่าหนึ่งแอปแล้วนะครับเหลือแค่เปิดใช้งาน อ่ะเดี๋ยวค่อยโหลดเล่นนะครับแต่ว่าในส่วนของการถอน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำไมมันขึ้นอะไรวะเนี่ย อ่ะ แต่ว่าในส่วนของการถอนนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเราถอนก่อนเที่ยงวันนะครับมันจะเข้าอ่ะก็คือเข้าวันนั้นนะครับแต่ถ้าเราถอนประมาณช่วงอ่าบ่ายโมงขึ้นไปเนี่ยมันจะเข้าในวันถัดไปเวลาก็คือ อ่าประมาณ สิบสองนาฬิกาถึงอ่าสิบสามนาฬิกานะครับมันคือเวลาจ่ายนะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะแอปค่ายเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยค่ายเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับอ่ะมีอ่า Greedy Dragon นะครับอ่า Fit Play Money Money Raw นะครับอ่า Cash Alarm อ่ะ Money Well แล้วก็ The อ่า The Lucky Miner นะครับ Cashy อ่าแอป PlayStation นะครับ อ่า Coin Pop แล้วก็อ่า Turtle นะครับอ่าในส่วนของค่ายเดียวกันพวกนี้เนี่ยที่ผมอ่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เข้าเล่นเท่าไหร่ก็คือมันไม่มีแอปใหม่มาให้ผมโหลดเล่นเท่าไหร่นะก็เลยไม่ได้เข้าดูเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมเคยถอนไปหมด ทุกตัวนะครับก็สามารถ ดูในช่องผมได้นะหรือว่าพิมพ์ตามชื่อของแอปนะครับ นะก็ประมาณนี้ อ้าวคะแนนได้มาไงเนี่ย สองพัน แปลว่า นี่นะครับมันก็จะเป็นแอปประมาณพวกนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดถอนให้ดูนะ คะแนน สองพัน ละ อ่ะก็ถอนให้ดูในส่วนของตัวนี้นะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงในส่วนของ Greedy Dragon นะครับ อ่ะ อันนี้มันให้กรอกอ่า เฮ้ย ทำไมมันให้กรอกวะ ปกติผมกรอกไปแล้วเนี่ย อ่ะ รีวิวแอป Giraffe อ่ะ ลามาแอปต่อมา อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแอป Giraffe นะครับ มันเหมือนกันเดี๋ยวผมเข้าในส่วนของโหมดเดียวกันเลย คือมันค่ายเดียวกันนี่แหละ อืม เวลามันจะเข้าก็คือเป็นเงินเงินดอลลาร์แคนาดามั้งถ้าผมจำไม่ผิด โอเค ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอป Giraffe ก็ เดี๋ยวผมถอนได้ เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึงนะครับ มาอัปเดตให้นะ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ